เราต้องไปตามเก็บอัญมณี ห้าอัน
ทุกคนครับ
อยู่ขวามือข้างบนสองอัน ว่าผมน่าจะสู้บอสได้นะ
ผมเมื่อวาน
ทำเกราะกันดีกว่า
ผมลงคลิปไป ผมเจอไดมอนด์
ตัวบินได้ตัวบินได้
เจอไดมอนด์แล้ว แล้วคลิปมัน เกิดบั๊ก
ผมบอกว่ากระโดดสูงมากตอนนี้
แล้วผมขับรองเท้ามา
เร็มเหรอใจเย็นเพื่อน
เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเลย
โอ้ยชนต้นไม้ชนต้นไม้
แล้ว stream ก็บั๊ก
อ๋อสู้กับฟ้องเหรอ
หยุด กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราพบพี่เด็กก็เกิดแล้วในวันนี้นะเราจะมาเล่นเกม Minecraft นะ อาจารย์ที่แล้วไม่ได้เล่นมานะ ไม่นานหรอกหนึ่งวัน เออผมผมเล่น Minecraft ไปตั้งมาสอง อี พี เลยนะเมื่อวานเออแต่ว่าคลิปมันบั๊กกันทุกอะไร อี พี แรกผมก็เจอเหล็กเป็นบางส่วนที่สองผมก็เจอเพชรประมาณ สี่ก้อนมั้งสี่ เอ้ยไม่ใช่สามก้อนเออ เอ้ย สี่ก้อนเอ้ยไม่จำไม่ได้แล้วอ่ะทุกคน นั่นแหละเท่านั้นแหละเท่านั้นแหละ แหละ เออนั่นอืม มา ครั้งนี้เราได้เวลาการกล้าหาไป Nether เราก็ไม่รู้ Nether จะไปไหน ลุ้น แต่เราเตรียมฮะเราอยากได้แร่ที่มันเป็น เป็นไอ้นั่น เป็นไอ้นั่นเป็นไอ้นั่น อ่ะเราเตรียมไปเลยเนี่ยเอาเหลือไปหนึ่งอันก็ต้องเราก็ต้องเจอประมาณสี่อัน ก็นั่นนั่น จะไม่ได้แล้วว่าทุกคนครับ จำไม่ได้แล้วครับ ครับ ทำไมครับจำไม่ได้แล้วอะครับ ชุดสำรองของเราก็เก็บไว้ในกล่องนู้นแทนแล้วนะเออในกล่องนี้ก็ไม่มีชุดสำรองของเรา เออเราขอเอาที่ขุดไปก่อนอันนี้ไม่จำเป็นเลยสักติเดียว ไอ้เนี่ย จำเป็นก็บ้าแล้ว ต่อไปเราก็ต้องเตรียมดาบดาบเราอยู่ไหน ดาบของฉันอยู่ไหน เออดาบนั่นดาบอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ได้เล่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอันนี้เฮ้ยอันนี้ไม่เล่นนะเฮ้ย คือดาบไปไหน อันนี้ไม่เล่นดาบไปอยู่ไหน เฮ้ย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  อันนี้ไม่เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ที่เก็บของหรือเปล่า ไม่นะ ไม่นะไม่นะจะเสียเหล็กเปล่าประโยชน์เหล็ก จะเสียเหล็กเปล่าประโยชน์ไม่ได้นะ ที่เจอของดีอะ อุ้ยโชคดีแต่ว่า เราขอเอาเนื้อ ด้วยนะ เออเราขอเอาเอาของที่ จำเป็นไปก่อน แค่สิบห้าอันน่าจะเพียงพอแล้วมั้งอันนี้ส่วนของ pickaxe ได้ไว้อยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้ก็อันนี้ไป โอเค อ่ะเราเอาโล่ไปด้วยป้องกันตัวนะฮะเพื่อเกิดมาเจอลาวา ลาวาป้องกันไม่ได้เกิดมาเจอตัวอะไรฟันหน่อยฮะ เราก็ต้องลุ้นเลยอ่ะเตรียมดาบไป แล้วไปสิบห้าอันละเออเริ่มแรกก็หิวแล้วนะครับเนี่ย นุ่มเฮ้ยหมดแล้ว เดอะแฟตแล้ว เดอะแฟตแล้ว เดอะแฟตเดอะแฟตไปนอน เออแฟตเออแฟต แฟตดีจริงๆฮะ ไม่คือ ไม่เหมือน The Flash เลยสักนิดไม่เคิร์ด The Flash เมื่อกี้จะพูดว่าเคิร์ด เคิร์ดแปลว่าอะไรวะไม่รู้อ่ะเราได้เวลาไป Nether แล้วเราออกนอกเรื่องไปประมาณร้อยล้านเรื่องแล้วทุย มันฝนตกวะเนี่ยเราอยากฝนตกดิ น้องหมาของเราก็นั่งยองสบายบือสบือโบ ตกปะวะ น่าจะ น่าจะตก เพราะว่าไม่ได้ฝนตกฝนไม่ได้ตกนานแล้วนะ ตกนี่คือ ออกมาเราตายแน่ น่าจะไม่ตกแล้วจะว่าจะ เตรียมหนึ่ง สอง สาม โอ้โห เข้าไปแล้วอุ้ย เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเราจะเกิดตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย อาจจะเกิดตรงลาวาก็ได้นะ หรืออาจจะเกิดก็ที่มันมี monster เยอะๆมีแก๊สปิ้วยิงป้องป้องป้อง เฮ้ย เราต้องลุ้นนะฮะมาแล้วนะฮะ เออเอสก็เออเออจะจะเข้าอีกทำไมอะ จะเข้าอีกทำไมอะ เออเดี๋ยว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 เอจะเข้าอีกทำไม ต้องเข้าแล้วเออ เออ อะไรอะ เฮ้ยเราเกิดตรงไหนเนี่ย ฮะ ฉันเกิดตรงไหนเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลย นี่เรามาเกิดนี่เหรอเนี่ย โอ้โหแล้ว piglin มันมาจากไหนวะ ไหนคือ piglin วะเนี่ย อูเจ็บ เอ้ยแบบเจ็บแต่ไม่เจ็บ ไม่ระคายผิวโอ้โหแล้วนั่นลงเลย รู้เลยวะเฮ้ย เดี๋ยวนะ รู้อะไรวะ เฮ้ย กี่รู้ ไม่รู้แต่ต่อบล็อกไม่ได้อะ เออแล้วก็มาขุดก่อนเมื่อกี้เห็นมีท็อตด้วยใครแปะท็อตไอ้เว้ย เดี๋ยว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 ใครแปะท็อตก่อน ไม่รู้ เออไม่เคยเข้าในเธอก็จะลนๆนะโอ้โห ดีมากเลยบล็อก เอาขุดไปก่อนนะขุดมั่วๆไปก่อน โห ขุดแป้งเดียว ว้าวขุดโป๊ะเดียวขุดโป๊ะเดียวนะครับน้องๆ ขุดมั่วๆไปวันนั้นเผื่อเจอ มั่วไปเผื่อเจอเผื่อเจอเผื่อเจอ เผื่อเจอนะครับน้องๆเผื่อเจอเผื่อเจอ เจอนะครับเผื่อเจอ ต้องขุดมั่วๆไปเยอะๆนะครับทุกคนครับ เออ โอ้โหขุดไปเยอะแล้วนะยังไม่เจอเหรอ เดี๋ยวว่าต้องเช็ค เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย นี่ได้อะไร ได้ไหมขุดได้ได้ไหมเนี่ย อาจจะเป็นเออเฮ้ยทำไมมันช้า ได้ไหมเนี่ย ได้ไหมได้ไหม ได้ นี่ไงได้คืออะไรวะ เฮ้ยได้อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูนะคือแร่อะไร ก็คือแร่อะไรวะ <laughs> ไม่รู้ เออก็ไม่รู้เออ ก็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 นานนาน คุณไม่ใช่คุณต่อไม่สนใจนะมันแร่อะไร น่าจะเป็นแร่เอาไว้ตกแต่งอะไรหรือเปล่านะ โอ้ก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาขุดข้างบนมั่ง นี่คืออะไรนี่คือไอ เอาไว้เป็นกระดูก ไอ้แร่นี้มันคือแร่อะไรเนี่ยเนี่ย เออเราอยากจะรู้จริงๆเลยแต่ไม่รู้ว่า มันขุดช้ามากเลยนะอาจจะเป็นแร่ดี ไม่รู้ดีหรือเปล่า อ่ะขุดดูก่อน มันคือแร่ เฮ้ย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 กดได้บอกสิ ช้า อาจจะไว้ตกแต่งฟาร์มหรือเปล่าหรือว่าเอาไว้ทำอะไร หรือว่าอาจจะแบบ เอาไว้แบบอืม ทำแบบ ทำฟาร์มหรือเปล่าฟาร์มสัตว์ ฟาร์มสัตว์โอ้โหรู้นะ diamond คือขุดเร็วมาก แต่มันมีแร่แร่เป็นแร่สีดำผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนอยากก็เจออยากเจอกันไอ้แร่นั่นเลยที่ผมอยากเจอผมก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน Oh my gosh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  โอ้โหนี่เราไปอยู่ไหนวันเนี้ยเราไปอยู่ในของโลกเนี่ย ใช่ทุกคนนะเจอตัวที่ เออนี่ได้ยิน โอเค เฮ้ย นี่คืออะไรอ่ะสีเทาๆด้วย ทุกคนเห็นไหม เฮ้ย มันหายด้วย หรือว่ามันได้รักไว้ เออเราขุดต่อดีกว่า ขุดมั่วต่อลุยวู้ เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย โอ้โห อือ skeleton Enderman อืมอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเลยอย่าพึ่ง ตอบ อย่าพึ่ง โอ้โหไฟก็ stop เลย stop เลย stop เลยทุกคนนะเรา stop เลย ไม่ได้มันไม่ได้เออ stop ไปเลย <laughs> โอ้โหอะไรวะนะ อ้าว อ้าว แย่ไปเลยโอ้ยแย่ ตรงนั้นมันเหมือนทางเดินเลย มีคนแอบมาเล่นห้องผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้เปิดห้องส่วนรวมนะ มันมีท็อตด้วยเหรอ มันมีท็อตได้ไง เออใครใครแปะ ไม่รู้แต่ ไม่ใช่เราอะแค่นั้นแหละเราเรายังไม่เคยเห็น Nether เลยว่าเป็น ไป ไปไปไป ไปไปไปข้างบนด้วย บนขุดล่างขุดเออเยอะแล้วนะทำไมไม่ไม่มีอะไรเลยมีแค่ไอ ไอแร่ Nether แล้วก็ไอแร่สีเนี่ยมันคือแร่อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราวางทำไมเดี๋ยว วิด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 ฉันวางทำไมน่าจะไว้ตกแต่งแฟมก็ได้นะเออก็เก็บไว้ก่อนนะ เผื่อมันจำเป็นในอนาคตนะตอนนี้คงจะไม่จำเป็นหรอก มั้ง ไม่รู้ว่าเป็นแร่ดีหรือเปล่าทำไมมันต้องขุดนาน ทำไมมันขุดนานนะมันเป็นแร่ดีหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นแร่ไม่ดี ผมไม่รู้ผมไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยทางเดินไขวะ เนี่ยไอทางเดิน ผมก็ยังไม่รู้เลยผมขอลองขุดข้างบนก่อนว่ามันจะมีไหม น่าจะมีก็ได้นะ ข้างบนอาจจะมีแร่ดีก็เป็นได้ ดีไหมไม่รู้ ว้าวว้าวไม่มีอะไรเลยนะครับเนี่ย ทุกคนนะคือแบบโคตรว่างเปล่าเลยนะครับเนี่ย อยากเจอแร่ เจอแร่นี้อีกเนี่ยแร่สีดำเนี่ยมันอาจจะเป็นแร่เอาไว้ดีก็ได้อาจจะเป็นแร่ตกแต่งบ้านอะไรเงี้ย นี่คือแร่อะไร อ๋อนี่คือ sandstone เออเฮ้ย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 หยุด หยุดขุดเลยเมื่อกี้เจอเลยไหมหยุดขุดหยุดขุดหยุดขุดเดี๋ยวตกตกลาวาตาย เมื่อกี้เจอลาวาตกใจเลย บล็อกมันบั๊ก มันคือรูอะไรวะนะ อยากรู้เหมือนกัน รูรูตุ อ่า ไม่ก็ อ่า มาแล้วนะเฮ้ย มันจะมีแร่อะไรอีกไหม เอ่อ ตรงนี้ไม่มีไฟ อะไรก็ได้ตรงนี้ บันไดเดี๋ยวตรงบันไดเนี่ย อาจจะเจอใยก็ได้นะ ไม่ใช่ใยอะไร <laughs> เออก็ไม่คงจะไม่มีแล้วหรอมั้ง ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่าว่ะทุกคนนะ โอเคครับทุกคนนะ ว้าตอบ What the What the What the ไม่มีอะไรเลย What the ผมขอขุดตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ขุดอุด อุดตรงนี้ก่อนได้ไหม เสียวว่ะเสียวตก อุดไปก่อนโหตอนนี้เรามีบล็อก Nether wart ตอนตอนแรกมียี่สิบเจ็ดก้อนตอนนี้มีประมาณเอ่อหนึ่งกองแล้ว เราเราขุดไปเออออกไป เราอุดไว้ก่อน ติดพันตลอด เรามาขุดด้านนี้มั้งนะเราขุดไปแล้วไม่มีอะไรเลยนะเรามาลองขุดด้านนี้มั้ง เราจะขุดทั่ว Nether เลยนะ ขุดให้มันทั่ว Nether ไปเลย โอ้ไม่เจออะไรแล้วเราไม่เจออะไรเลย มันคืออะไรเนี่ยเราไม่เจอ หรือ จะเอาเตียงนอนเข้า Nether ผมว่าเราออกไปเราจะตายไหมเนี่ย มันอาจจะมืดเลยก็ได้ถ้าเราออกไป เออเราขอหาก่อนนะว่ามีไหม มีแร่อะไรไหมมีแร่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 อะไรไหมที่ น่าขุด น่าขุดต่อน่าขุดจัดอะไร จะข้างอยู่ข้างบนเหรอ โอ้ยทุกคนนะตอนนี้ pickaxe diamond ของเราก็ พังนิดนึงแล้วนะ ก็ไม่เจอเลยเลย เฮ้ย โอ้วันนี้โคตรเกลือเลย ไม่เจอเลย เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เสียว เอาอีกแล้ว บอกว่าทีหลังนะ ตอนนี้ขอขุดก่อน ขออุดก่อน อุดก่อน ทีหลัง ทีหลัง เอาไว้ทีหลัง เฮ้ย เรากลัวตกอะเราไม่อยากลงข้างล่างเลยยืน เฮ้ยจะเฮ้ย นี่แร่อะไรอีก อีกแล้วนะ ไอ้แร่นี่ เออไม่รู้ว่าแร่อะไร โอ้วันนี้เกลือมากเลย เออเฮ้ย มันจะตกลาวาทัน ลองขุดก่อนว่าจะตกไหม อ่าเราขุดก่อนนะครับ ปึ๊บ เออโอเคไหม ตกนะ ตกจริงนะโอเคไม่ตกนะ แร่ตกแต่งบ้าน แร่ตกแต่งพื้น แร่ตกแต่งฝาบ้านหรือเปล่าวะ ไม่รู้ว่าต้องเจอของดีให้ได้ โอ้โคตรยากมากเลยอะไรมันคือแร่อะไรวะเนี่ย ว้าแล้วมันมันขุดไม่แตก ได้ ใช่ เวลาขุดไม่ได้ จะโคตร อยากได้แร่นี้ไปตกแต่งบ้านมันสวยดี อะไรของแร่มันวะ ไม่ใช่ก็ขุดไว้ได้อีก ตุ่ม ตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่มหรือว่ามันอันนี้มัน มันแข็งวะ ว่าไง ไม่เราขุดไม่ได้ เออได้แล้ว กว่าจะได้ นี่นี่มันโหดแล้วนะ ฮะมันโหดเหรอวะมันก็ธรรมดาเกินอะ โอเคถ้าผมว่านะเราน่าจะกลับบ้านได้แล้วอะ คือมันไม่มีอะไรเลยอะ วันเนี้ยเกลือจัดเออเกลือจัด คือวันนี้คลิปอะไรก็ไม่รู้อะเกลือมาก โอ้ยไม่น่ามาเลยเธอเลยเสี่ยงตายด้วยไม่เจออะไรก็ไม่เจออะไรโอ้ ปวดหัว แล้วก็ไม่รู้ว่าเสียเสีย pickaxe diamond ไปไหมไอไอแร่ไอสามอันเนี้ย โห เปลืองมากเลย ผมก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะ แร่ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย เออมาไม่ได้สักทีเออติดติดเพดานแล้วโอ้ดีมาก ดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับน้องๆอย่าอย่า อย่าอย่าอย่าตกอย่าตก ตกอย่าตกเด็ดขาด ห้ามตกนะจ๊ะ น้องน้องหนูหนูน่ารักเออไม่ต้องขุดไม่ต้องขุด เอาไปเอาไปนะ โอ้วันนี้ไม่เจออะไร monster ก็ไม่เจออะไรก็ไม่เจอถ้าอยากเจอก็ลงเข้าไปสิลงไปในไอ ลงไปเลยลงไปเลย อืม เอาแล้วฉัน monster จะอยู่ไหมเนี่ย อูเข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน monster จะอยู่ไหม โอ้ไม่อยู่ก็บ้านแล้วครับ เพียบเลย รีบขุดสิ เรียบเรียบปิดบ้าน บ้านเออ พอแล้วพอแล้วพวกซอมบี้พวกนั้นจะได้ตาย เยอะนอน คือวันนี้คือเสียเวลาเปล่าจัดอะ เราไปดูกันว่าเรา craft อะไรได้บ้างนะผมก็ไม่รู้คงจะไม่ craft อะไรได้เลย ผมว่าเราเอาอี netherrack นี่เก็บไว้ก่อนไหม เออ เรา netherrack netherrack เอาแร่ที่มันแปลกๆใหม่ๆ แร่นี้แร่นี้ผมเคยเห็นตั้งแต่ หนึ่งจุดสิบห้าแล้วนะเออแร่นี้ไอแร่ที่มันเป็นสามอะไรผมก็ไม่รู้ว่าแร่อะไรเหมือนกันนะ ผมก็จำหน้าตามไม่ได้ หนึ่งจุดสิบหกผมก็เล่นนิดนึงนะ ผมไม่ได้เล่นต่อเพราะว่ากระตุกนะ หนึ่งจุดเจ็ดมาผมก็เลยเล่นนะมันก็ให้กระตุกแล้วก็ดีใจนะจะได้เล่นใหม่ครับ ถ้าถ้าหนึ่งจุดสิบแปดมาแล้วผมก็จะจบซีรีส์หนึ่งจุดสิบเจ็ดนะ แต่ผมว่านั้นจะมามาร้อยกับ อี พี แน่นอนนะเพราะว่าหนึ่งจุดสิบแปดมันจะมาตอนปลายปีเลยนะปลายปีธันวา โควิดคงจะหายนะนะนะ ขอร้อง เออต้องพูดเรื่องนั้นหรอกมันไม่เกี่ยวอะไรเลยนะ ไม่เกี่ยว ทำอะไรมั่งไม่มีอะไร เฮ้ยแร่นี้มันเผาได้ไหม คงจะไม่ได้หรอก ก็คงจะไปแค่แร่อ่อนๆเฮ้ยเราลืม เผาได้ไหมเอาเผาได้ มันคือแร่ เดี๋ยวมันเผาได้เหรอฮะ มันเผาได้ไง นี่คือแร่อะไร ไอ้นี่คือแร่อะไร พยายาม คือแร่เร็ว <laughs> คือแร่ว่าอะไรวะ แร่อะไรทุกคนนะ มัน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 หน้าตามันแปลกๆมันเหมือน ไม่ไม่ไม่ มันไม่เป็นแร่ปกติเลย ปืนอะไรเลย แร่ทองแดงหรือเปล่าทองแดงก็ก็ ก็ไอสีส้มๆฟ้าๆไง ฮะ คืออะไรอ่ะ แร่อะไรอ่ะ ไม่มีเลย มันคือแร่อะไร เออมันคือแร่อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเอาไม้มาครับอาวุธของผม เหล็กไงโหมีหกก้อน เสียไปได้ไง คือมันไอ้แร่นี้มันใช้ทำอะไร เนี่ยมันใช้ทำอะไร What? ไอ้แร่นี้มันเอาไว้ทำอะไรอย่างไร เทียนไขตะไบกันไกล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาไว้ทำอะไรไอ้แร่เนี่ยก็คือทำอะไร มันคืออาวุธเหรอ มันคือของเหรอ คืออะไรอ่ะมันคือแบบ ของเหรอ มันคืออะไรวะ ผมต้องสืบมาให้ได้ว่ามันคือแร่อะไร ไม่งั้นมันก็เสียปลา pickaxe ผมอดี เออ pickaxe ผมพูดตั้งนานนะเฮ้ย เดี๋ยวนะเราหิวปะเนี่ยเดี๋ยวเราหิว ลืมกลิ่นข้าวเลยนะครับน้องๆ เอาแต่หมู ทุกคนเราต้องสืบให้ได้ว่าแร่นี้มันเอาไว้ทำ ถ้าเราไม่ได้สืบเราก็จะไม่หยุด มาเอาไว้ทำอะไรอาวุธเหรอไหนเราลองคราฟอาวุธสิ ดาบต้องทำไงอันนี้ เรียงกันโอเคจะลองดู อันนะอีอี จะลองทำว่าจะลองคราฟเองมั้ง แล้วรู้แล้วไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้ว โอเค สักสองอันนะ แยกหนึ่งอัน อ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ไว้ทำ pickaxe อะไรเงี้ย ไหนพี่ทำไง ยิบ พี่ทำงี้ โอเค จะทำงี้นะไม้ อันไม้สองอัน โอ้โหไม้สองอันฮะ ไม้สองอันจริงๆ ต้องรู้ใช่ไหมเอาไปทำไง สามอันพอดีเลย พอดีเป๊ะเลยนะ เออ ไม่เห็นมีเลย แล้วมันเอาไว้ทำอะไรวะไอ้แร่เนี่ย ผมไม่ยอม ผมต้องรู้ว่าเอาไว้ทำอะไร ไม่งั้นมันก็เสีย pickaxe ผมอะดีโอ้โหเสียเวลาคลิปด้วย มันคืออะไร เอาไปทำอะไรไอ้แร่เนี่ย ฮะ แป๊บนึงนะ ผมขอไป search ใน YouTube ก่อน เดี๋ยวมาแป๊บนึง ทุกคน เราไปสืบมาแล้วครับทุกคนครับ เขาบอกว่าแร่นั้น เป็นแร่ที่ดีที่สุดในครับ เฮ้ย ผมเจอแร่ที่ดีที่สุดใน Minecraft ทุกคนอื่นเขาต้องใช้แบบระเบิดในการ ปามปุ้มปุ้มปุ้มไหม แสดงว่าผมโชคดีอะดิหรือว่าไม่ดี คนอื่นเขาเจอเยอะแต่ทำไมผมเจอแค่สามอัน <laughs> เขาบอกว่า มันต้องมีทองนะ อะไรอ่ะ ต้องหาทองอีกโอ้โหเสียเวลามากๆเลย นะครับน้องๆหนูๆทั้งหลายที่ดู เสียเวลาไหม แล้วมันก็จะมืดแล้วเนี่ย เสียเวลาฉันไหมฮะ โอ้โห เฮ้ย เอาไปเลย ขออภัยอีกครั้งนะครับ ที่เหลือ อืม มันจะมืดแล้วเนาะ โอ้ my god มา งั้น เรา part ต่อไปเรามาต่อกันไหมหรือว่าเราจะทำ part นี้ให้มันจบ เดี๋ยวคลิปมันยาวนะเดี๋ยว part ต่อไปเราค่อยมาต่อกันแล้วกันนะ ก็ see you again bye จุ๊บปิ๊ ว้าว